สวัสดีครับจรัญพันธุ์ไม้ด่างครับผม นี่นะครับเอ่อ ช้างเหลืองนะครับผมบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับผมเอ่อไซส์นี้นะครับจับตั้งแม่นะครับผมนี่นะครับอ่าเปิดตัวเลยนะครับผมให้ดูนะครับความด่างความเหลืองนะครับผม นี่นะครับความด่างความเหลืองของใบนะครับผมนี่นะครับใครที่สนใจก็ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า หก ศูนย์ เจ็ด หก สาม นะครับผมตัวนี้นะครับมีหน่อติดนะครับผม ด่างเทพเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับต้นนี้นะครับก็จะเอาไว้สำหรับประกวดนะครับผม สวยงามนะครับผม ครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จากสวน ต้นไม้นะครับผมจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับผม เพจ Facebook นะครับจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับ หรือว่า Facebook C H A R I N H O N G S A นะครับผมนี่นะครับ แต่ละใบนะครับความด่างของเขานะครับ สวยๆนะครับผม นี่นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด สาม สาม หก ศูนย์ เจ็ด หก สาม ครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ